นี่คือปลาซีลาแคนท์หรือที่คนเท่ๆเรียกมันว่า living fossil หรือแปลแบบบ้านๆก็คือปลาโบราณที่มันไม่ยอมโบราณนั่นเองครับ ซีลาแคนท์เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ราวๆสี่ร้อยล้านปีก่อน ตอนแรกเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาคิดว่าพวกมันเนี่ยสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ตั้งแต่เจอหินอุกกาบาตปาใส่หัว แต่ปี หนึ่งเก้าสามแปด อยู่ดีๆก็มีชาวประมงจับได้เฉยเลย แล้วปลาซีลาแคนท์เนี่ย มันไม่ได้เป็นปลาธรรมดานะครับ มันเนี่ย เป็นปลาที่ว่ายน้ำแบบ slow motion เหมือนเปิดเพลง lo-fi ในใต้น้ำเลย มีครีบที่เหมือนแขนขาโบราณโบราณ เป็นหลักฐานว่าสัตว์จากทะเลเนี่ยอาจเป็นบรรพบุรุษของสัตว์บกนั่นเอง และมันก็ไม่ใช่เป็นปลาขนาดเล็กๆ ซีลาแคนท์เนี่ยยาวได้เกือบสองเมตรเลยทีเดียว และยังหนักได้เป็นสิบสิบโล ปลาซีลาแคนท์เนี่ยเลยกลายเป็นไอดอลของวงการวิทยาศาสตร์ เพราะมันคือหลักฐานจากยุคดึกดำบรรพ์เรียกง่ายๆว่าเพื่อนคนสุดท้ายจากยุคจูราสสิกที่ยังอยู่ดีกินดีใต้น้ำนั่นเองครับ